โอรสหนุ่ม นพสิทธิ์ ฉันเฝ้า แต่คิด กลุ้มใจ ไม่เคยเป็นหมอรักษาใคร ไม่เคยเข้าใกล้ ผู้หญิง แล้วเริ่มขยับขยับ ค่อยๆกระเถิบกระซิบ ขออภัย แม่เนื้อทิพย์ ค่อยบอกกระซิบ บางสิ่ง ค่อยๆกระซิบ ที่หู อย่าให้รู้ถึงใคร
โอ้ยพระองค์มีเสียงร้องไห้แล้วเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย ไปดูนี่
จะมารักษา น้องใบ มันท้อใจ อย่างยิ่ง ต้องมาเป็นหมอ แอบอ้าง เพราะอยากได้นางแอบอิง
พ่อหมอ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วของไงอ่ะ
อะไร เดี๋ยวสิกำลังเข้าได้เข้าเข็ม
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
หมอจะเย็บแล้ว
หมอ สงสารฉันไหม มานั่งใกล้ๆสิหมอ ให้กินยาเม็ด ยาหมอ ขอเพียงแต่หมออย่าทิ้ง
หมอจะจับ ที่เอ็น
นี่หมอฟันเอ็นอะไรวะฟันเอ็นแล้ว
เอ็นอะไรวะ แกนางฟ้า
ว่าไง
เขาเป็นคู่ของฉันแน่ๆนะ
ใช่
ถ้าเขาไม่ใช่คู่ฉันหัวขาดเลยนะ
เป็นผู้เชื่อสิเชื่อสิ
มานี่
ต้องไปด้วยเหรอ
แกโอ๊ยแกจะต้องไม่เห็นฉันนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
แกต้องไม่เห็นฉันนะ หมอจะจับ ที่เอ็น อย่าตื่นเต้น ตระหนก จงตั้ง สติอย่าวิตก
ถ่ายคลิปครับ
หมอขอกก นิ่งนิ่ง
แพ้ภาพสดครับแพ้ภาพสด
หมอ ห่างไปหน่อย
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ปล่อยนะปล่อยฉันอาย
ถ้าหากน้องเลี้ยง เบียงบาย ไม่ได้ แกถ่ายฉันไม่ได้ฉันมีลิขสิทธิ์
ไม่ใช่เผยแพร่ภาพสดไงกำลังทำอะไรไง ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไง
ไม่ได้ มีอีนี่ถ่ายทอดสดเลยอ่ะ กลัว ถ้าน้องเลี้ยงเบียงบาย ไม่หายเป็นใบ นะน้องอิง หมอขอตรวจที่แก้ม แล้วจูบแถมกดกด
เฮ้ยอาหารเล็กเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเนี่ย
เออไม่มีอะไรจ้าไม่มีอะไร
หมอแกเย็บแล้วมั้งหมอสนหมอสนเข็มตะกี้เนี่ย
หมอเผาๆลงเข็มเลยนะ
จูบไม่ปล่อย ค่อยๆปลด
แม่มีรถอย่างยิ่ง
จะไม่มีแก้มน้องช้ำ จะขอจูบซ้ำอีกคน
ทำประตูแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้ว หมอ โอ้โหขนาดเจ็ดชั้นยังได้ยินเลยอะ
จะไม่ให้แก้มน้องช้ำ ขอจูบซ้ำ อีกคน
มาเป็นเครื่องบินเลยเว้ย ทำไมมันหึก
จูบเต็มเต็มเข้มข้น จูบเต็มเต็มเข้มข้น
แม่เลือดมันวน มันวิ่ง รถจูบถึงจุดเลยพูดได้ ฉันหายเป็นใบ จริงๆ พูดได้แล้ว เสด็จพ่อ
อย่าเพิ่งเรียกสิยังไม่หาย
ฮะ
ยังไม่หาย
ยังเหรอ
อย่าเพิ่งยังพูดไม่สะดวก
ได้ยินเสียงแว่วๆว่ะ
อ๋อ เดี๋ยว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 
พระองค์ท่านยังเข้าไปไม่ได้พระเจ้าค่ะทำไมอ่ะ
ทำไม
พูดยังยังยังติดยังติดอยู่เหรอ
เขารู้ตัวกันหมดแล้วเอ่อ องค์หญิงพูดได้แล้วพระเจ้าค่ะ
หายไปแล้ว
เฮ้ยลูกกูพูดได้แล้ว
พูดได้แล
เปิดม่านเปิดม่าน
วเสด็จพ่อ
พระองค์ องค์หญิงพูดได้แล้วพุทธค่ะ
โอ้ พ่อดีใจที่สุดเลยลูก
เสด็จพ่อ ผมฉันได้เรียกเสด็จพ่อแล้ว
พ่อดีใจ หมอหมอขอบใจมากนะที่รักษาลูกของเราหายหมอ
ฮะ
หมอ ไม่ต้องพูด เออ
เสด็จพ่อ
กูก็อยากให้เขาหอมแก้มกูบ้างอ่ะ
อะไรนะ
กูก็อยากให้พี่เอหอมแก้มกูบ้างอะกูเป็นเทวดาประจำตัว
สภาพมึงเนี่ยแค่เขาตั้งค่ายกับบุญแล้วอีนัตตี้หมอ อยากจะให้รักษาอีตรงแป๊บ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 อีกทีได้ไหมอยากจะเห็น
เมื่อกี้เนี่ยมันใกล้จะหายพอดี
ลูกของพ่อ
อ๋อมันได้ช็อตเหรอ
อืมในเมื่อเจ้าหายแล้วพูดได้แล้วต้องการอะไรอีกลูก
ผมฉัน ไม่
รักษาหายได้แล้วเอาอย่างนี้มึงเอาเมืองกูไปเลย ยกเมืองให้ไปเลย
เอาเถอะพ่อหมอ ฉันเคยพูดไว้ฉันไม่ผิดคำ
เออ
ฉันบอกว่าถ้าหากผู้ใดรักษาลูกของเราหายพูดได้จะได้แต่งงานกับลูกของเราพร้อมอีกพระนครอีกครึ่งหนึ่ง อีกสามวันจะจัดงานแต่งงานให้
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าพระเจ้าค่ะ
อืม
แต่กระหม่อมนั้นยังไม่สามารถที่จะรับความหวังดีของฝ่าพระบาทได้
อ้าว
เพราะว่า กระหม่อม
พูดได้แล้วนะ ไม่ได้เป็นใบ้แล้ว
ใช่
ลูกของเราก็สวยนะปฏิเสธเหรอ
ไม่ ทำไมไม่เอาไปทำเมียถ้าเองได้ไปไม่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 มีแล้วนะ เองได้ยินเสียงอย่างชัดเจนอ่ะ
หรือว่าเราไม่ได้แก้บน ปกติแล้วเราบอกว่าถ้าเราพูดได้เราจะต้องแก้บนให้เรารำแก้บนเทวดาหน่อยไหม
ไม่ต้องพระเจ้าค่ะองค์หญิง คือกระหม่อมจะต้องไปตามหาแม่ เพราะว่าแม่ได้พลัดพรากกระหม่อมไป หลายปีแล้วยังไม่สามารถที่จะเจอกันได้เลย
โอ้
หม่อมฉันมีภาระจริงๆพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเจ้าต้องการไปตามหาแม่
หม่อมฉันต้องไปจริงๆพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ
อ้าว
ข้าจะไม่ว่าในเมื่อไป
ต้องไปเหรอ
อืม
แล้วไม่ได้อยู่แต่งงานเหรอ
ก็ไม่ได้แต่งลูก
ไม่ยังไม่ได้แต่งเหรอ
จ้า
โอ้ยแม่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 
ไม่ต้องไปแล้ว
แม่
โอ้โหนี่ก็จะให้เขาอยู่อยากมีผัวเต็มที่เนี่ย
นี่ลูกกูเหรอเนี่ย
ก็ลูกพระองค์ท่านสิ
แล้วจะกลับมาไหมอ่ะ
มาสิพระเจ้าค่ะไม่ต้องทรงพระแกล้งหรอกพระเจ้าค่ะ
อืม
เอาเถอะในเมื่อเจ้าจะไปตามหาแม่ก็ดีแล้วลูกถ้าหากว่าเจอแม่แล้วพามานี่ด้วยแล้วก็มาแต่งงานเสีย
พระเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้น